ไม่ว่ามันจะเป็นใครผมจะจัดการมันเอง
โอ้โห เป็นลูกหมาบล็อกแบ็คเดี๋ยวนี้โตเป็นร็อตไวเลอร์แล้วเหรอฮะ เจ็บ หมอครับ Magic Kiss
แต่พี่แน่ใจใช่ไหมว่าพี่แข่งไหวอะ ผมไม่อยากให้พี่ฝืนอะ
ไหวสิครับ กูน่ะพิษเบ๊บนะ
งั้นพี่ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ
เลี้ยงกูเหมือนลูกเลยนะฮะ
เลี้ยงเป็นแฟนครับ
แฟนเหรอ ชาลี
ไม่มีเลย
Level up We will never be the same ลงมาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์